ฝึกอ่านฝึกเขียนคำแม่กอกา ฝึกเขียนคำแม่กอกา พออาพา พออาพา ชออูชู ชออูชู นออีนีไม้เอกนี่ นออีนีไม้เอกนี่ ขอเอาเขา ขอเอาเขา มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ มอเอือเมือไม้เอกเมื่อ หอไอไหไม้โทให้ หอไอไหไม้โทให้ พออูภู ผออาผา พออูภู ผออาผา บอไอใบ บออัวบัว บอไอใบ บออัวบัว ทออะทะ นอแอะแนะ ทออะทะ นอแอะแนะ ตออัวตัว ตอโอโต ตออัวตัว ตอโอโต ตัวโต ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ ฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กง ฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กง ชออางอช้างไม้โทช้าง ชออางอช้างไม้โทช้าง หออางอหาง หาง หออางอหาง หาง จออูงอจูง จูง จออูงอจูง จูง ฝออูงอฝูง ฝูง ฝออูงอฝูง ฝูง ขอองอของ ของ ขอองอของ ของ ยอแองแยงไม้เอกแย่ง ยอแองอแยงไม้เอกแย่ง สอเอียงอเสียง รอองอรองไม้โทร้อง เสียงร้อง สอเอียงงอเสียง รอองอรองไม้โทร้อง เสียงร้อง สองงอสอง ขออางอขาง ไม้โทข้าง สองข้าง สองอสอง ขออางอขาง ไม้โทข้าง สองข้าง กอางอกาง มออุงอมุง ไม้โทมุง กางมุ้ง กอางอกาง มออุงอมุง ไม้โทมุ้ง กางมุ้ง กรออุงอกรุง ไม้จัตวากรุง กรออีงอไม้จัตวา กรออีงอกริง ไม้จัตวากริง กรุงกริง กรออุงอกรุง ไม้จัตวากรุง กรออีงอกริง ไม้จัตวากริง กรุงกริง วออีงอวิง ไม้เอกวิ่ง ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง วิ่งแข่ง วออีงอวิง ไม้เอกวิ่ง ขอแองอแข็ง ไม้เอกแข่ง วิ่งแข่ง ฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กน ฝึกอ่าน ฝึกเขียนคำที่มีตัวสะกดแม่กน กออินอกิน กิน กออินอกิน กิน ดออินอดิน ดิน ดออินอดิน ดิน ยออือนอ ยืน ยืน ยออือนอ ยืน ยืน ตออือนอตืนไม้เอกตื่น ตออือนอตืนไม้เอกตื่น ขอแอนอแขน แขน ขอแอนอแขน แขน งออานองาน งาน งออานองาน งาน รอเอียนอเรียน เรียน รอเอียนอเรียน เรียน ปออนอปอนไม้โทป้อน ป้อน ปออนอปอนไม้โทป้อน ชออือนอชืนไม้เอกชื่น บออานอบาน ชื่นบาน ชออือนอชืนไม้เอกชื่น บออานอบาน บออานอบานไม้โทบ้าน รอเอือนอเรือน บ้านเรือน บออานอบานไม้โทบ้าน รอเอือนอเรือน บ้านเรือน พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น เพื่อนเล่น พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ลอเอนอเลนไม้เอกเล่น เพื่อนเล่น ฝึกอ่านฝึกเขียนประโยค ฝึกอ่านฝึกเขียนประโยค ชออางอช้างไม้โทช้าง ช้าง ชออางอช้างไม้โทช้าง กออินอกิน กิน กออินอกิน กิน ดออินอดิน ดิน ปอโองอโปงไม้เอก โป่ง ดินโป่ง ดออิดออินอดิน ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ดินโป่ง พออูภู ผออาผา ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา มอไอไมไม้เอกไม่ ไม่ มอไอไมไม้เอกไม่ ไม่ กออินอกิน กิน กออินอกิน กิน ดออินอดิน ดิน ดออินอดิน ดิน ปอโองอโปงไม้เอกโป่ง ดินโป่ง พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ชออางอช้างไม้โทช้าง พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ชออางอช้างไม้โทช้าง เพื่อนช้าง พอเอือนอเพื่อนไม้เอกเพื่อน ชออางอช้างไม้โทช้าง เพื่อนช้าง วออินอวิงไม้เอกวิ่ง วออินอวิงไม้เอกวิ่ง ปอไอไป ปอไอไป ทออะนอทัน ทออีที ทันที ทออะนอทัน ทออีที ทันที สอเอียงงอเสียง เสียง สอเอียงงอเสียง เสียง กรอะกระ กรอะกระ พรอวนอพรวน กระพรวน กรอะกระ พรอวนอพรวน กระพรวน ดออะงอดัง ดออะงอดัง กรออุงอกรุงไม่จัตวากรุง กรออิงอกริงไม่จัตวากริง กรุงกริง กรออุงอกรุงไม่จัตวากรุง กรออิงอกริงไม่จัตวากริง